วันนี้จะมาลองเล่น วินนิ่ง ครับ ผ่าน กล่อง Android แล้วก็ TV Android นะครับ เป็น Winning ตัวใหม่ที่เราได้มาเป็น Winning พากย์ไทยนะครับ เราเล่นในจอเบิ่มๆเลย เราจะเล่นผ่านแอป Emuroid นะครับ ตัวนี้ที่เคยให้โหลด ทำในคลิปเก่านะครับ เข้าไปดูได้วิธีดาวน์โหลด อันนี้เราก็ เกมที่เรามีนะครับ ใส่แฟลชไดรฟ์ไว้แล้วครับ เสียบเข้าไป แล้วเราก็เลือก Directory เลือก ไซส์2นะครับ นี่ก็จะเป็น Winning Euro นะครับ 2004 กดเลือกเข้าไป รอให้มันโหลดสักแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วก็ไปเลือก System ตัวนี้ เลือกเกม จะเข้าหน้าเกมแบบนี้นะครับ ฟังเสียงสักหน่อย แล้วก็ลองเล่นดูนะครับ มีเสียงเป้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 ง เสียงอาจจะซ่าๆหน่อย เห็นว่ามีทีมชาติไทยโผล่มาแล้วนะครับ เราก็เลือกเลยทีมชาติไทย เจอกับ ฝรั่งเศสมา สนามหน่อย เสียงดังไปหน่อยพอหน่อย
เรียนท่านผู้ชมครับ ร่วมสนุกตอบคำถามผ่านผู้ตัดสินวันนี้เปียลุจิโมลิน่า
นะครับ เสียงมาแล้ว เสียงพากย์ไทยด้วย นี่ก็จะเป็นทีมชาติไทยครับ พวกยุคซิโก้ กิติศักดิ์เลย
เริ่มครึ่งแรกแล้วนะครับ
โอ้ย เล่นยาก
ความเร็วความคล่ ได้เปลี่ยนนะครับ ได้ประตูนะครับ โอ้โห
เข้าไปแล้ว
เรียบร้อยครับ เตะแม่นนะครับ
ให้ฟังเสียงพากย์โอ้โห
先制点を許してしまいました。ดูภาพช้ากันครับ
ปรับมุมกล้องสักหน่อย โอ้โหยากครับ
ดูภาพช้ากันครับ
ก็ให้ดูครับว่าเอาไปเล่นกันได้ ครับพวกเกม วินนิ่ง สมัยก่อนครับ เอามาเล่นใน TV Android หรือก็กล่อง Android ได้เลย
กระดกให้
แถมพากย์ไทยด้วย
ผู้ตัดสินคนนี้มาจากอาร์เจนตินา
เอาสิ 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 โอ้โห เซฟ
ちゃんと狙って打ってほしい。
ก็ให้ดูว่าเล่นได้แบบนี้นะครับก็ไปลองหาเล่นกันได้
さあどちらがボールを支配するのか。
ใครที่มีกล่อง Android หรือ TV Android ครับ เอาไปเล่น
ได้จังหวะยิง
PS1 ได้เลย ประมาณนี้